สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ค่ำคืนวันศุกร์เข้าสู่เช้าวันเสาร์ สวัสดีจอดำค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้นะคะหลังจากนางฟ้าดูอ่าซีรีส์ Sex and the City จบแล้ว Carrie Bradshaw นางฟ้าก็จะทำ topic ฟินๆ ให้คุณผู้ฟังฟังก่อนที่จะไป Sleep on the Bed นะคะ topic วันนี้นะคะ เป็นความรักที่มันรู้สึก อึดอึนๆ เหงาเหงาเศร้าๆ แล้วก็มันเป็นความว้าวุ่นในจิตวิญญาณของใครบางคน อยากให้นางฟ้าสื่อสารผ่านคุณนะคะ ผ่านไพ่บอกคุณนะคะ ใครอยากทักหาคุณมากในตอนนี้ ทำไมเขาถึงอยากทักหาคุณล่ะ เรามาดูเหตุผลในการอยากทักหาซินะคะ พลังงานสามใบนะคะ มีพลังงานของ Magician นะคะ Magician นะคะ King of Swords The Star อืม มันเป็นไพ่แบบว่าหนักหน่วงพวงองุ่นมาก ออกมาชัดๆเลย คนเกิดธาตุลม ลมเมถุนตุลกุมนะคะ อยากทักหาคุณมาก เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บกดในจิตวิญญาณ เหงาเศร้าคิดถึงรอ พลังงานของคนคนนี้รอเวลาที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณได้รับรู้ว่าเขาคิดถึงคุณแค่ไหน เขาส่องเขามองคุณ คุณกับเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลม หรือคุณอาจจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ที่ดิวกับชาวธาตุลม พลังงานไพ่ The Star นะ King of Swords ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ไม่เคยลดลาวาศอกให้ใคร หยิ่งจองหองพองขน แต่พลังงานของเขาตอนนี้ ว้าวุ่นค่ะ ถ้าคุณเป็น The Star บอกเลยว่าเขาจะยอมลดอีโก้ ลดอัตตาตัวตน ลดความหยิ่งจองหองพองขน ความเป็นพ่อมดสาย Manifest นะคะ เขากับคุณอาจจะเป็นคนที่ลักษณะนิสัยคล้ายๆกันมีอีโก้ ใครทักก่อนคนนั้นแพ้ แต่เขายอมแพ้แล้วอะ เขานั่งไม่ไหวแล้วอะ เขายืนไม่ไหวนอนไม่ไหว คล้ายๆว่ามันมีความเหงาจนแบบรู้สึกว่าทำไมโลกนี้มีสิ่งไหนในเล่าลายล้อมเขามากมาย แต่ทำไมใจของเขามันรู้สึกเคว้งคว้างอ้างว้าง คิดถึงคุณเหลือเกิน ลมเมถุนตุลกุมนะคะ เลขสอง เลขหกนะคะ มีแค่สองเลขออกมา สองกับหก สิบหก สิบสอง ได้ อ่า สิบแปด ได้ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ความ Magician ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เอฟ ซี นางฟ้า ฉันคิดถึงเธอมาก ฉันอยากจะบอกว่าฉันแบบอึดอัดอยากกรี๊ด เขาอยากกรี๊ด อยากแบบเอามือต่อยกำแพง เอาหัวโขกกำแพง เพราะว่าอะไร คุณกับเขาอาจจะเบรก พัก บล็อก ไม่ได้อยู่ในชีวิตกันแล้ว ไม่ได้เจอกันมา สอง ชั่วโมง สอง วัน สอง สัปดาห์ บางคนอาจไม่ได้เจอคุณมาเนิ่นนาน จะเข้า สอง เดือนแล้วก็เป็นไปได้ ไม่ใช่แค่เจอนะ แบบด้วยความที่คุณกับเขาบล็อกกันน่ะ เขาอาจจะไม่ได้แบบส่งข้อความ take action อะไรให้คุณเลยนะคะ ไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวไม่ลง คนที่อยากทักหาคุณกินข้าวไม่ลง นอนไม่หลับนะ ว้าวุ่น ทำอะไรก็ไม่มีความสุขเลย เขากำลังรวบรวมความกล้า Magician King of Swords ผู้ชายคนนี้กำลังรวบรวมความกล้า กำลังคิดว่า ถ้าหากว่าคุณไม่รับสายไม่ปลดบล็อก แต่เขารู้จักบ้านคุณที่ทำงานคุณห้องคุณอพาร์ตเมนต์คุณ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะไปที่ ตึกของคุณ บ้านของคุณ ที่ทำงานของคุณดีนะ ไปดักรอเป็นโจรมุมตึก ขอโอกาสคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะส่งสารไปคุณก็บล็อกทุกช่องทางเลยนะคะ คุณเนี่ยใจร้ายมากๆเลย ความรู้สึกที่เขาบอกตอนนี้นะ ใช่สิ ก็คุณเป็นคนที่แบบว่าเลิศเป็นดาว เป็นอะไรที่เหมือนแบบว่ามีความแบบแพรวพราว ใครต่อใครก็แบบเอาอกเอาใจพะเน้าพะนอจีบ ยัดเยียดความสุขให้คุณ แล้วเขาล่ะทำอะไรไม่ได้เลย โดนคุณบล็อก โดนคุณหันหลังให้เหินห่างหมางเมิน ไม่รู้ว่าคุณไม่พอใจอะไรเขา แต่มีพลังงานของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมคนนี้ สิบสอง สิบหก สิบแปด รู้สึกเจ็บปวดเสียใจเหงา แล้วก็เบื่อ แล้วก็เหมือนที่นางฟ้าบอกอะค่ะ อยากจะเอาหัวโขกกำแพง เอามือต่อยกำแพง ความเป็น Magician เขาอาจจะเป็นคนหัวรุนแรง อารมณ์รุนแรงเนาะ เพราะมดจิตใจดีสาย Manifest Manifest สามวันสามคืนแล้วคุณก็ยังไม่ปลดบล็อก เขาเลยรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วนะ เมื่อไหร่เธอจะแบบหายโกรธหายงอน ถ้าคุณงอนคุณโกรธเขา เขาอยากบอกว่าได้โปรดเถอะ เบบีที่รัก darling ได้โปรดปลดบล็อก คุยกับเขาเคลียร์กับเขาให้เขาได้มาหามาเจอ คุณรู้ไหมวิธีง้อของเขาคือการได้อยู่ใกล้ๆคุณได้ skinship คุณได้พูดกับคุณข้างๆหูได้ขอโทษ ได้โอบกอดได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณแบบรู้สึกอ่อนระทวยให้คุณใจอ่อนยอมเขานะคะ พลังงานของ King of Swords คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ค่อนข้างนิ่งเงียบ King of Swords บวก Magician เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานแบบอยู่เฉยๆ นิ่งๆ introvert ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะ อาจจะเป็นนักคอมพิวเตอร์ นักไอที นักวิชาการ หรือบางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ได้ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์สายมูสายจิตวิญญาณ หรืออาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะ หมอดูได้ ว้าย ยังไงเนี่ย น่ากลัวจังเลย คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะแบบนั่งเปิดไพ่ทั้งวัน เขาอาจจะแบบนั่งดูดวงทั้งวัน แบบถ้าเขามีเซนส์และจิตวิญญาณ หรือพอที่จะดูได้ความรู้สึก มันก็แค่นั้นน่ะ แบบสมมุติว่าไพ่ออกมาว่า เออ คุณจะยอมปลดบล็อก คุณจะติดต่อกลับมา แต่คุณก็ไม่ติดต่อกลับมาเลย มันเลยทำให้เขารู้สึกอารมณ์ร้อน หัวร้อน ว้าวุ่น มันไม่ได้ละ แบบเซนส์ของเขามันต้องไม่ผิดสิ สุดท้ายทำไมคุณถึงไม่ติดต่อไม่ปลดบล็อกสักทีนะคะ นี่คือพลังงานของคนอยากทักหาโทรหาติดต่อคุณมาก ราศีกุมกุมภาพันธ์นะคะ เมถุนนะคะ มิถุนายน แล้วก็ตุลตุลาคม ถ้าเป็นเดือนเกิดของเขานะคะ วันเสาร์ วันพุธ วันจันทร์ วันอังคารออกมาได้ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ อาจจะมีชะงักติดหลัง ทำบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหนหวย ไม่อยากไปต่อเบื่อ เบื่อมาก เขาเลยรู้ว่าเขาจะต้องทำให้คุณหายเบื่อนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้รู้หมดแหละว่าคุณน่ะต้องการอะไรให้ง้อแบบไหนแต่ please ช่วยเคลียร์ ช่วยปลดบล็อกก่อนนะคะ ถ้าเขากับคุณแบบเข้ามาฟังช่องอ่านไพ่ของยูทูบเบอร์คนนั้นคนนี้ แล้วมันมีพลังงานว่าเธอจะโทรกลับ เขาจะโทรกลับ บอกเลยค่ะ ว่าเป็นฝั่งเขานะคะที่จะติดต่อหาคุณ หรือเขาอาจจะส่งข้อความโทรกลับมาหาคุณเป็นสิบรอบ แต่ว่าด้วยความที่คุณบล็อกเขา คุณอาจจะแบบไม่ได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากบอกว่าตอนนี้นะ มันเกินคำว่าทักหาไปแล้วอะ เขาพยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้แบบไม่ฟุ้งซ่านนะคะ ความแบบคิดถึง ความอยากเจอหน้า อยากมาหา ความอยากเคลียร์ มันทำให้เขาฟุ้งซ่านมากๆเลยนะคะ ปีนักษัตริย์คุณกับเขานะคะ อาจจะเป็นตัวใหญ่ๆเลย ฉลูหมู ฉลูหมูนะคะ หนู หมา เสือ งูใหญ่ได้นะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อยากบอกคุณว่า แน่จริงก็ปลดบล็อกสิ แน่จริงก็มาเคลียร์กันตัวเป็นๆสิ อย่าหนีปัญหาสินะคะ เริ่มหงุดหงิดหนหวย เริ่มโกรธแล้ว โกรธจริงๆนะ งอนแล้วนะ แต่ทำไงได้อะ ก็เธอใจร้าย เขาอยากบอกว่าเมื่อไหร่คุณจะเลิกใจร้ายกับเขา เมื่อไหร่คุณจะบดขยี้บี้ บี้เขาให้ตายคามือด้วยด้วยความเงียบของคุณสักทีนะคะ คุณรู้ไหมว่าทุกๆครั้งที่เขาเอาอวตารมาส่องคุณหรือให้เพื่อนส่องให้ใดๆก็แล้วแต่ในแพลตฟอร์มโซเชียลคุณ เพราะมันมีไพ่ The Star ใช่ไหม เขาอยากบอกว่าเธอจะเช็คเรตติ้งไปไหน เธอจะสวยไปไหน เธอจะหัวเราะคิกคักยิ้มแป้นแล้นไปไหน ทั้งๆที่เธอใจร้ายกับฉัน โทษคุณไปอีกอะว่าคุณเนี่ยดีกับคนอื่นแต่กับเขาอะร้ายแต่กับเขา สิ่งแย่ๆเกิดแต่กับเขานะคะ นี่คือพลังงานเรื่องราวของใคร อย่าจับผิดเขามากได้ไหม ให้โอกาสเขาได้ไหม อย่าบดขยี้บี้เขาเหมือนที่คนอื่นทำได้ไหม เมื่อก่อนเขาคิดว่าคุณคือที่พักพิง ศาลาพักใจ เป็นความอบอุ่น เป็นความแบบสบาย ที่ของคุณบ้านของคุณห้องของคุณที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน คุณเป็นความสุข เป็นเหมือนแบบ safe zone ที่ปลอดภัยของเขา มาวันนี้อยู่ๆก็หายไลน์ไม่ตอบบล็อกกันโดยไม่มีเยื่อใย คุณใจร้ายค่ะ คนที่อยากทักหาคุณนะคะ เป็นคนที่พูดกับคุณประโยคล่าสุดก่อนที่คุณจะบล็อกเขาเลยว่า เธอทำไมใจร้ายแบบนี้ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยนะคะ คุณผู้ฟังก็แบบนางฟ้าเราว่าจะบล็อกเขาไปสักเดือนนึงอะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเขาแบบว่าส่งพลังงานดึงดูดหาเรา คุณกับเขาอาจจะฝันถึงกันตลอดเวลาหรือที่บางที่มุมนั้นมุมนี้ในห้องในบ้าน เตียงนอนโซฟาห้องน้ำห้องรับแขก ตู้เย็นทีวี โต๊ะนั่งเล่น คุณจะเหมือนรู้สึกว่ามีเขาอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา ความคิดถึงที่มันส่งหาคุณด้วย damage ที่มันรุนแรงมันเลยสั่นสะเทือนเหมือนว่าแบบเขาเดินตามประกบคุณ ใช้จิตวิญญาณแบบสิงประกบคุณอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่แน่นะคะ ถ้าหากว่าเขาเป็นระดับพ่อหมอแม่หมอหรือว่าสายมูเล่นแร่แปรธาตุมีแบบพลังงาน dark ที่ค่อนข้างออกไปทางเทาเลยอะ เทาออกดำเลยอะ เขาอาจจะทำได้ก็ได้ แต่ถ้าคุณผู้ฟังแบบดวงใหญ่กว่า มีศีลที่ใหญ่กว่าเขา เขาอาจจะทำได้แค่นั้น คุณผู้ฟังก็อาจจะยังใจแข็งไม่ปลดบล็อกหรอก เชิดใส่ Don't worry แล้วไงใครแคร์ บี้เลย <laughs> คุณอาจจะแบบว่าเอาไม้กวาดขนไก่มาไล่ปัดรังควานอะไรอย่างเงี้ยนะ พลังงานคนที่อยากทักคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะเธอ Magician King of Swords อะ เห็นใจเขาหน่อย อย่าทำให้เขารู้สึกตัวเล็กตัวน้อยไปมากกว่านี้เลยนะคะ พลังงานของเขานั้นมองมาที่คุณน่ะ ดูคุณส่องคุณเอาอวตารมาส่องคุณ หรือว่ารูปล่าสุดที่เซฟคุณไว้ในโทรศัพท์อะ เขาก็ยังแบบ manifest ในรูปอยู่อย่างนั้นอะ ส่องแล้วก็เหมือนแบบปลดบล็อกสิ ปลดบล็อกสิ ทักมาสิ โทรมาสิ คิดถึงกันบ้างสิ ไม่ไหวแล้วนะ อะไรแบบนั้นอย่างนั้นเลยนะคะ มันมีจริงๆนะเธอ คนแบบเนี้ยที่แบบรักใครบางคนรักมากจนจะเป็นบ้า เว่นเวอร์พร่ำเพ้ออยู่กับการ manifest ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็รู้แหละว่าเขาอะชอบทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็แบบด้วยความดวงใหญ่ของคุณน่ะ คุณเหมือนรู้อะ คุณก็เลยปิดกั้นทัน บางคนนะคะ อาจจะแบบรู้ว่า เออ เขาเคยมานอน มานั่งที่เตียงคุณหนุนหมอนคุณบางคน คุณอาจจะเอาไปซัก เอาไปสะบัด เอาไปบางคนอาจจะเปลี่ยนไปเลย ผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งใดๆก็แล้วแต่ นี่คือพลังงานของคนที่อยากทักหาคุณเพราะอะไร เพราะคุณบล็อกเขา คุณลืมเขา คุณปล่อยเขา แล้วก็เหมือนคุณอยากจะเลิกกับเขาจริงๆ คล้ายๆว่าด้วยความที่บ้าพลังของเขาหรือเปล่า คุณเลยกลัว กลัวว่าถ้าเกิดดีลกันไปต่อ เขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนหัวร้อน อาจจะแบบว่าทำอะไรไม่ดีกับคุณ คุณก็เลยแบบตัดไฟตั้งแต่ต้นลม การตัดไฟตั้งแต่ต้นลมของคุณมันเหมือนการหักดิบอะ บอกเลิกกลางอากาศ บล็อกกลางอากาศ ทิ้งไข่ไว้แบบ พูดบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาจุกเจ็บ มันเลยทำให้เขารู้สึกหัวร้อนอยากเอาหัวโขกกำแพงต่อยกำแพงว่าแบบอะไรอะ ไม่ได้ฟังจากปากเรา เธอตัดสินใจเราไปแล้ว ตัดสินเราไปแล้วเหรอ นะคะ เรื่องนี้จะตรงกับใครไหมขนลุกจังเลย มีชาวธาตุลมพยายามจะใช้กฎแรงดึงดูดให้คุณกลับมาปลดบล็อกกลับมาเคลียร์เปิดใจ เปิดประตูบ้าน แล้วก็กลับมามี passion ให้เขากับคุณได้เจอกันเสน่หากันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าคุณคิดว่านางฟ้าเราหนีคนคนนี้มาหลายรอบแล้วนะ move on เป็นวงกลม แต่เขาก็กลับมาได้ ครั้งนี้เราไม่เอาแล้ว ก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันแย่ มัน dark มันคบแล้วมันหดหู่หัวใจ หรือมันไม่ได้แบบได้ความรู้สึกสบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็บล็อกนิรันดร์ตลอดกาลเลย แต่ว่าผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ก็หาวิธีที่จะทักหามาเจอมาหาคุณนั่นแหละค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขารักมาก คนคนนี้นะคะ นิสัยของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ นิสัยที่เหมือนกันก็คือรักใครแล้วลืมยาก จำเก่ง จำทุกอนู ทุกโมเมนต์ ทุกตอกซอกซอยบ้าน ทุกหลืบ จำแม้กระทั่งว่าห้องน้ำของคุณ เอิ่ม เขาเรียกว่าใช้แปรงสีฟันสีอะไร ยาสีฟันสีอะไร แชมพูกลิ่นอะไร จำได้หมด จำเก่งนะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าคิดว่าเขาจะปล่อยคุณง่ายๆ ไม่มีทางค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณ อ่า บล็อกเขาแป๊บหนึ่ง ให้เขาดัดนิสัยเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง จริงเขาก็เป็นสเปคแหละ เขาก็หล่อ เขาก็มีเสน่ห์ เขาก็เท่ อะไรเงี้ย ก็ว่าไปค่ะ แต่ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ความเป็นร้อนดังกว่า Fire ความเป็นลมของเขาที่มันแบบ อืม Magician พ่อมดเนี่ย บอกเลยว่าคุณเนี่ยอยู่ในสายตาเขาตลอด ความเป็น The Star นะ ยิ่งคุณฮอต คุณโพสต์ คุณอะไรมากมายต่อมีอะไรนะ ส่องตลอดค่ะ เขาอาจจะเป็นคนแรกด้วยซ้ำที่ส่องที่ดู แต่คุณอาจจะไม่รู้ คุณอาจจะงงว่า อุ๊ย ใครก็ไม่รู้ว่ามาส่องสตอรี่ชื่อแปลกๆ เที่ยวไล่บล็อก บล็อก บล็อกเขาไป เขาก็สร้างตัวมาใหม่ค่ะ น่ากลัวจังเลยอะ คุณดิวกับใครอยู่อะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เนาะ ประมาณนี้นะ น่ากลัวค่ะ พลังงานของเขาอยากทักหาเพราะอะไร เพราะคุณบล็อกเขา คุณอยากจะจบความสัมพันธ์ คุณอยากจะ ค่อยๆ dolly ออกไปจากชีวิตเขา แล้วเขาจะไม่ยอมปล่อย เพราะว่าคุณทำให้เขาจำไปแล้วค่ะ ทุกโมเมนต์ เสียงของคุณเนี่ย คือได้ยินแบบ สิบ เมตรเขายังจำได้เลยอะนะ เขาจำทุก อนูทุกคำพูด ทุกการกระทำจำได้หมด ถ้าคุณเคยเปิดกล้องหรือว่าได้อยู่ด้วยกันแบบตัวเป็นๆแบบแนบชิดถึงขั้น skinship เนี่ย โอ้โฮ จำได้แม้กระทั่งไฝในตัวคุณเนี่ยมีกี่เม็ดเนี่ย เขาอาจจะแบบเคยแอบนับตอนที่คุณนอนหลับอะไรอย่างเงี้ย ว้าย หลอนจังเลยอะ นี่คือเรื่องราวของใคร นี่แหละค่ะ คนที่อยากทักหาคุณ ล่มเมถุนตุลกุมนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง ถ้าตรงกับใครนางฟ้าก็สู้ๆนะ แต่ถ้าเป็นนางฟ้าไม่เอาอะ กลัวมากแม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ